สวัสดีค่ะทุกๆท่าน พบกันอีกแล้วนะคะปุณภางานสำเร็จค่ะ โอมนะคะ วันนี้เรื่องที่จะพูดจะเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับปอดหลอดลมนะคะ เป็นตัวที่ อยากสนับสนุนให้ทุกคนปลูกเอาไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อเรียกว่าเป็นสมุนไพรสามัญประจำบ้าน ตัวนี้เป็นตัวที่ ชอบมากอีกตัวหนึ่ง แต่จริงๆก็ชอบมากหลายสิบหลายร้อยตัวอยู่นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ที่ชอบเกี่ยวกับ สรรพคุณของเขานะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงต้นหนุมานประสานกายนะคะ หรือว่าบางทีเราจะเรียกต้นนี้ว่าต้นสังกรณี แต่ก็ต้องต้องต้องทราบก่อนนะคะ ว่าสังกรณีน่ะจะหมายถึงต้นไม้หลายต้นมาก บางทีอาจจะหมายถึงต้นหญ้าหัวนาค หรือว่าสังกรณีอีกตัวหนึ่งที่มีดอกเป็นสีส้ม ซึ่งนิยมใช้เป็นไม้ประดับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม้มันชื่อซ้ำๆกันเยอะ เราต้อง ต้องแน่ใจว่ามันหมายถึงต้นไหนนะคะ อาจจะให้ผู้รู้หรือหมอพื้นบ้านช่วยหาตัวอย่างหารูป หรือชี้ให้เราไปดูที่ต้นจริงๆเลยว่าหน้าตาของต้นที่ต้องการเอามาใช้ทำยาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ต้นหนุมานประสานกายที่พูดถึงน่าจะจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ขี้เกียจยกมาทั้งต้นนะคะ เอามาให้ดูต้นเดียว มาให้ดูใบหนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งช่อจะมีทั้งหมด เจ็ด เจ็ดใบเล็ก อีกอันหนึ่งมีเท่าไหร่ เจ็ดอีกเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอันว่า หนุมานประสานกายจะมีใบเล็กหรือใบย่อยเนี่ยอยู่เจ็ดใบหน้าตาเขาก็คือประมาณนี้ ไม้แบบนี้ไม้เป็นเป็นไม้มีเอกลักษณ์ ถือว่าจำง่าย แต่ก็อีกนั่นแหละ บางคนว่าอุ้ยเห็นเยอะในตลาด ในตลาดจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่า ต้นหนวดปลาหมึก เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งนะคะ คล้ายกันไหมอันนี้หนุมานประสานกาย อันนี้หนวดปลาหมึก จะเห็นว่าหนวดปลาหมึกอ่ะ มีใบเยอะกว่า หนวดปลาหมึก นะคะ ต่างกันยังไง ใบย่อยหนวดปลาหมึกมีเยอะกว่านะคะ ปลายใบมน นะคะ อย่าไปเผลอกินผิดต้น แต่ก็เคยมีนะ มีคนงานคนหนึ่งโหมาเล่าสรรพคุณกินหนุมานประสานกายดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เราให้พาไปชี้ดูต้น ชี้ต้นนี้เลย หนวดปลาหมึกในประดับข้างที่ทำงาน จบกัน ก็ทำให้เรารู้ว่ามันก็คงกินได้ละมั้ง แต่นี้ไม่การันตีนะคะ เพียงแต่อยากให้เรารู้ว่าไม้สองต้นนี้สองต้นเนี่ยคือหนุมานประสานกายกับหนวดปลาหมึกอะ เป็นคนละต้นนะคะ ถึงแม้จะอยู่ในตระกูลเดียวกัน แต่เป็นคนละต้น ต้นที่ใช้ทำยาหน้าตาจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ มีใบประกอบย่อยเจ็ดใบจำไว้เลย นะคะ หนุมานประสานกายดียังไง อย่างที่เคยบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วว่า คนโบราณจะซ่อนนัยยะของสรรพคุณสมุนไพรอ่ะ อยู่ใน ชื่อ นะคะ หนุมานก็คือใครคือทหารเอกของพระราม นะคะที่ช่วยรบเป็นลิงนะคะ ประสานกายก็คือ การการที่ออกรบทัพจับศึกย่อมที่จะมีโอกาส ได้รับบาดเจ็บ บ่อยครั้งนะคะ ตัวเนี้ย ก็หมายถึงว่าเป็นสมุนไพรที่หนุมานใช้เอาประสานกายของตัวเอง นั่นก็หมายถึงว่า แน่นอนเลยว่าสรรพคุณที่คนโบราณเขาใช้กันน่ะ คือใช้ประสานกาย คือเขาบอกว่าเวลาที่ อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตกต้นไม้ควายชน ตีรันฟันแทงถูกทุบถูกตีถูกของมีคมเอ่อของไม่มีคม กระทบกระแทกให้มีอาการบอบช้ำ ฟกช้ำดำเขียวนะคะคนโบราณจะต้มหนุมานประสานกายเนี่ยกิน เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเพราะทุกครั้งของการถูกกระทบกระแทก อุบัติเหตุต่างๆพวกนั้นน่ะจะทำให้ร่างกายอ่ะ เกิดการฉีกขาดภายในนะคะ อวัยวะภายในเส้นกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นอะไรต่างๆเกิดการฉีกขาด แล้วก็ทำให้เส้นเลือดที่อยู่ภายในจะเป็นเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะมันเกิดการฉีกขาดพอฉีกขาดปุ๊บธรรมชาติของของร่างกายอ่ะจะพยายามสร้างก้อนเลือดหรือลิ่มเลือดเพื่อที่จะอุดรอยฉีก เพื่อไม่ให้เลือดออก จุดนั้นแหละค่ะที่จะทำให้เกิดก้อนเลือดหรือลิ่มเลือดอยู่ภายในร่างกายแล้ววันดีคืนดีถ้าลิ่มเลือดนั้นน่ะ มันหลุดเข้าไปอุดอยู่ในจุดที่สำคัญเช่นหัวใจปอด อวัยวะต่างๆที่สมองนะคะเออหัวใจปอดสมองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอลิ่มเลือดนี้ไปเกิดการอุดตัน อวัยวะต่างๆเหล่านั้นน่ะก็จะทำให้เกิดผลร้ายตามมาก็คือโรคที่ที่เราจะได้ยินกันอยู่ทั่วไปนะทุกวันนี้นะคะบางทีสาเหตุก็อาจจะเกิดจากตรงนั้นก็ได้หนุมานประสานกายเนี่ยก็คือกินเพื่อสลายลิ่มเลือด หรืออย่างคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือมีความเสี่ยงหรือเคย มีอาการเส้นเลือดสมองแตกเส้นเลือดสมองตีบที่คุณหมอจะสั่งให้กินแอสไพรินนะคะ จะมีกลุ่มของอาจารย์จาก การแพทย์แผนตะวันออก ที่เคยมาเป็นวิทยากรให้นะคะ ท่านบอกว่า แทนที่เราจะต้องไปกินแอสไพรินน่ะเราก็ใช้ต้นหนุมานประสานกายเนี่ยต้มกินแทน เพื่อที่จะรักษาอาการเอ่อที่จะป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ที่จะไปอุดตันอวัยวะสำคัญนะคะนี่ก็คือข้อมูลที่ท่านได้บอกเล่าให้เราฟังเพิ่มเติม แต่ที่อยากจะแนะนำให้ปลูกไว้เพื่อเป็นยาสามัญประจำบ้านเนี่ยเพราะว่าอยากจะบอกว่าตัวนี้แก้ไอดีมาก คืออันนี้ใช้เองกับตัวเองเลย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีอาการไอเรื้อรังเป็นเดือนนะคะแล้วก็ทุกคนก็คงรู้เวลาไอมันทรมานมากมันไอไม่ได้หลับได้นอนมันไอจนอ้วกมันไอจนจนหายใจไม่ได้อะเหมือนกับหืดจับอะ คือมันจะมีอาการทรมานมากคือจะลืมจังหวะการหายใจมัน บอกไม่ถูกนะคะหลายท่านอาจจะเคยมีอาการแบบนั้นพอไอเรื้อรังไปนานๆอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ทุกทีเลย เวลาเจ็บป่วยขึ้นมาไม่รู้จะจัดการกับตัวเองยังไงกินยากันแล้วฉีดยากันแล้ว ยาแก้ไอนี่คืออมจนจนลิ้นหลุดออกมาเป็นแผ่นๆนะคะคือมันกัด <laughs> คืออมตั้งกลางวันกลางคืนติดต่อกันเป็นเดือนน่ะจนแบบลิ้นหลุดออกมาเป็นแผ่นๆสีดำปีเลย ก็พอดีมีหมอพื้นบ้านท่านหนึ่งโทรมาถามซื้อต้นหนุมานประสานกาย เราดูเถอะเถอะลองถามถามภูมิรู้ของท่านก็ เออเข้าท่าเหมือนท่านจะเก่งคือคนเก่งเขาจะมีลักษณะแบบนึง ไม่อวด <laughs> ไม่อวดแต่เก่งคือเราเราจะรู้สึกได้ว่า เขาเขามีความรู้อยู่ลึกๆก็เลยถาม ท่านไปว่าพ่อถามจริงๆคือคนอีสานจะเรียกคนที่เรานับถือที่มีอายุหน่อยว่าพ่อนะคะเรียกพ่อเรียกแม่ พ่อถามหน่อย ไอกินยาอะไรดี กายเขาหัวเราะชอบอกชอบใจโอ้ยหมองูตายเพราะงูเนาะบอกพ่อมันหมดมุกจริงๆคือไม่รู้จริงๆว่าจะเอาอะไรรักษาตัวเองกินอะไรดีพ่อก็หนุมานประสานกายนี่ไงพ่อแกก็ว่างั้นเนาะ กินยังไง เด็ดใบสดเคี้ยวกินเลยกินเยอะแค่ไหนพ่อแกบอกว่าให้กินประมาณ สองถึงสาม ใบย่อย เคี้ยวสดสามเวลาก่อนอาหารกินสองวัน ไอ้ความซื่อบื้อของเราก็ถามแกว่า ทำไมถึงกินแค่สองวันล่ะพ่อ ก็มันหายแกว่า <laughs> ก็เลยขำนะคะคือเราคิดว่าเออเดี๋ยวจะบอกว่าเออกินเกินนั้นมันจะเป็นพิษกินเกินนั้นมันจะไม่ดีหรืออะไรคือแทนที่แกจะบอกว่ากินไม่เกินสองวันก็หายแกก็ไม่พูดแกบอกเราว่ากิน กินสองวัน เราก็นึกว่ามีข้อห้ามอะไรที่ไหนได้กินสองวันก็เพราะว่าก็มันหายนั่นก็หมายถึง จากประสบการณ์ของแกก็คือถ้าผู้ป่วยที่มีอาการไอเรื้อรังได้กินใบย่อยของหนุมานประสานกายนะคะเคี้ยวสดเลยเนี่ยสองถึงสองถึงสามใบย่อย ก่อนอาหารสามเวลา กินติดต่อกันสองวันอาการไอจะหาย ก็พอดีตอนนั้นแม่ที่อยู่ชัยภูมิก็ไอพอดี ก็เลยบอกแม่เด็ดหนุมานประสานกายกินดูนะเห็นพ่อหมอแกบอกว่ากินแล้วมันแก้อาการไอได้ดี อีกวันหนึ่งต่อมาแม่ก็โทรมาบอกเลยโอ้แม่หายแล้วตั้งแต่กินสองครั้งสองครั้งแรกโหไม่ดีจังแม่กินยังไงวะ แม่ก็กินไปสองสามใบนี้เลยโอ้ไม่ต้องไปกินตามที่พ่อหมอแกว่าหรอกแค่นี้มันไม่พอเป็นยา ก็คือแกก็จะเด็ดกินประมาณเนี้ยค่ะ หนึ่งใบสองใบสามใบตามเรื่องของแกก็รู้สึกจะหายภายในครั้งสองครั้งแต่ก็ทำให้เรารู้ว่าแม่เราซึ่งกลายเป็นหนูลองยาเราซะแล้วเนี่ย กินไปแล้วไม่อันตรายคนแก่อายุเจ็ดสิบหกกินสองสามใบ แล้วโอเคคือเรากลัวอย่างหนึ่งว่าไม่การขยายหลอดลมอ่ะธรรมชาติของของยาที่ขยายหลอดลมทุกชนิดนะคะ มักจะ ไปกระตุ้นให้หัวใจเต้นไวขึ้นมันเป็นธรรมชาติปกติเลย ขยายหลอดลมแต่หัวใจจะเต้นไวขึ้นเราก็กลัวแม่จะมีอาการใจสั่นซึ่งไม่เลยนะคะแกชิลๆมากแต่เราเองเราก็เลยเคี้ยวกินแค่หนึ่งใบและอย่างที่เคยบอกเอาไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะการจะ เด็ดใบไม้กินเนี่ย ใบไม้ทุกชนิดน่ะ ในตอนเช้าเอ่อต้นไม้ทุกชนิด ตอนเช้าสารสำคัญจะอยู่ที่ใบแต่พอแดดเริ่มออกอ่ะ อย่าให้เกินสามโมง สารสำคัญมันจะค่อยๆเคลื่อนมาสู่ที่ลำต้นแล้วก็รากตามลำดับนะคะเพราะนั้นจะเด็ดใบไม้เพื่อใช้รับประทานอ่ะหรือจะไปต้มหรือจะไปทำชาหรืออะไรก็แล้วแต่สังเกตไหมคะพวกเก็บชาพวกเก็บใบหม่อนเขาจะต้องเก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้นยิ่งดี ค่ะแต่ว่าก็อย่าขนาดนั้นเลยเดี๋ยวไปมืดๆจะเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอเปล่าๆก็เอาเป็นว่าพอมันเริ่ม สว่างพอมองเห็นลายมือตัวเองนี่ก็ออกไปเก็บได้แล้วนะคะเก็บเอาไว้สำหรับที่จะพอใช้ ทั้งวันเลยก็คืออาจจะเก็บมาสักสามใบ นะคะหนึ่งสองสาม นะคะ เก็บมาไว้ แล้วก็ เคี้ยวกินเลย อันนี้ รสชาติมันก็ ลืมละ กลิ่นมันจะหอมๆขึ้นจมูก ไม่ขมค่ะ แต่ บอกไม่ถูก มาลองเคี้ยวกินเล่นกันเองดูแล้วกันนะคะ มันจะยังไงอ่ะจะขมก็ไม่เชิง ไม่อร่อยอ่ะ ไม่อร่อยแต่ก็ไม่ไม่ขม พอ พอกินได้ นะคะ มันแต่ขมติดไปลิ้นหน่อย นี่แหละค่ะเคี้ยวกินเลย ก่อนอาหารเช้า หนึ่งหนึ่งใบหนึ่งใบก็คือทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก่อนอาหารกลางวันหนึ่งใบก่อนอาหารเย็นอีกหนึ่งใบ ถ้าสองวันแล้วยังไม่หายก็เดี๋ยวจะให้เบอร์พ่อหมอคนนั้นไปจัดการกันเอาเองแต่จริงๆแล้วเคยให้พี่พยาบาลที่ที่ทำงานกิน จริงๆก็ไม่กล้าหรอกเพราะว่า คือคนที่เรียนแผนปัจจุบันมาด้วยกันน่ะเราต้องดูก่อนว่าเขาเขาจะเก็ตหรือไม่เก็ตจะรับหรือไม่รับนะคะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไปยัดเยียดสมุนไพรให้ใครทุกคนมันไม่ได้ สังเกตเธอหมอพื้นบ้านโดยเฉพาะพ่อหมอระดับครูบาอาจารย์ที่เก่งๆอ่ะเขาจะไม่เสนอตัวรักษาใครนะคะ คนที่อยากให้เขารักษาต้องเป็นฝ่ายขอการรักษาจากเขา มันก็ไม่รู้มันอาจจะเหมือนเป็นเคล็ด วิธีอะไรแต่จริงๆมันก็คือถ้าคุณไม่ได้เริ่มต้นที่ศรัทธา อะไรมันก็ไม่หายอ่ะมันมันยากค่ะเว้นแต่ว่าโอ้โหมัน มันมันโดนจริงๆยายามันตรงกับคนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้ายังไม่ศรัทธายังไม่เชื่อเขาก็จะไม่ค่อยเสียเวลาด้วยหรอกถึงแม้จะต้อง จะต้องปล่อยให้ตายบางทีมันมันก็ต้องยอมอ่ะ เพราะว่าเขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็อย่าไปฝืนไปบังคับ เห็นพี่เขาไอมาก เห็นเมื่อวันศุกร์ก็ยังเราก็ยังเฉยๆเพราะว่าเขาเป็นพยาบาลอ่ะคือหายาอะไรมากินก็เยอะแยะ มันไม่ใช่เรื่อง ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรพอวันจันทร์ได้ยินพี่เขาบ่นว่าอาจทั้งยาแก้อักเสบ ยาแก้ไอยาแก้แพ้ยาขับเสมหะอะไรของเขาก็คือคือตามสูตรของพวกเรานั่นแหละค่ะว่ากินมันก็ต้องกินประมาณเนี้ย แล้วเขาไม่ดีขึ้นเลยคือเราฟังเสียงเขาก็รู้แล้วว่าแย่คือไอจนเสียงมันเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ดูหน้าตาเขาดูเหนื่อยแล้วอะ เหนื่อยจากการไอ ก็เลยบอกว่าก็ถามเขาแหละว่าสนใจสมุนไพรไหม เขาก็สนเพราะก็คงคงหมดละหมดมุกละหมดมุกที่จะรักษาตัวเองด้วยแผนปัจจุบันเออเดี๋ยวจะไปเอามาให้ ก็เลยไปเอามาให้เขาต้นหนึ่งซึ่งต้นที่บ้านก็ไม่ค่อยมีใบเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็บอกเขาว่าเออกินอย่างนี้นะอย่างนี้นะก่อนอาหารหนึ่งช่อ อีกวันหนึ่ง สังเกตดูแล้วเขาดีขึ้นเลยค่ะพี่ๆที่ที่ทำงานก็บอกว่าเขาดีขึ้นแทบไม่ได้ยินเสียงไอเลยแล้วเขาก็น่ารักมากคือในซองยาเขาแทนที่จะมียาเนาะ กับมีไอใบไม้เนี่ย <laughs> ใส่ไว้ในซองยาเพื่อเอาไว้กินตอนเที่ยงนะคะแล้วก็คิดว่าคงกินจนโกนทั้งต้นแหละ ก็ชื่นใจว่าเออแค่ใบไม้เนาะ มันสามารถทำให้ คนเราหายจากความทุกข์ทรมานจากการไอได้ก็สาธุนะคะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ อำเภออะไรอำเภอปะทายเหรอคะ มีมีผู้หญิงโทรมาบอกว่าถามหาว่าใช่หมอใช่หมอยาไหมก็บอกว่าไม่ใช่เป็นคนที่ชอบสมุนไพรเฉยๆแต่ไม่ใช่หมอยา คือเราไม่ได้รักษาคนแต่เรามีต้นไม้ที่ที่ใช้รักษาคนเพื่อใครที่รู้สูตรรู้อะไรก็สามารถที่จะเอาต้นมันไปใช้ได้ เขาก็เลยบอกว่ามีคนแนะนำเขาว่าให้ต้มหนุมานประสานกายเนี่ยให้ลูกเขากินเพราะลูกเขาเป็นหอบหืดก็ถามลูกอายุเท่าไหร่ บอกอายุไม่ถึงขวบบอกถ้าไม่ถึงขวบเราก็ไม่กล้าที่จะแนะนำเพราะธรรมชาติเนี่ย เด็กก่อนขวบน่ะเราจะต้องใช้ความระมัดระวังมากในการไม่ว่าจะจ่ายยาการดูแลรักษาอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาก็ยืนยันว่า คนข้างบ้านเขาที่แนะนำมาเนี่ย ที่คือลูกเขาเป็นหอบหืดแล้วก็ต้มใบหนุมานประสานกายซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเขาใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะก็ต้องเป็นขนาดที่น้อยมากๆแหละ ต้มแล้วก็ผสมนมชงให้ลูกกินแล้วลูกก็หายจากอาการหอบหืด ก็อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าตัวเนี้ยมีความปลอดภัยสูง เพราะอะไรที่เด็กทารกสามารถกินได้โดยที่ไม่เกิดอันตรายและเกิดความผิดปกติแสดงว่ามีความปลอดภัยสูงแต่เราก็ควรจะต้องระมัดระวังในการใช้ต่อไปและรายล่าสุดที่มาเอาใบหนุมานประสานกายไป เขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็งปอด เราก็อู้ มันใช้ได้ไหมอ่านตำราเล่มไหนก็ไม่เห็นพูดว่าต้นนี้มันใช้ได้ถึงระดับมะเร็งสักทีนะเราไม่กล้าการันตีนะคือต้องขอบอกก่อนว่าทุกครั้งที่เจอคนป่วยโรคมะเร็งมาขอคำปรึกษาจะค่อนข้างเครียด ที่เครียดเพราะอะไรมันเป็นโรคที่มีระยะเวลาที่ ที่ จะเรียกว่าสำคัญนะคะสำหรับเขาอยู่ช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่เขาจะเลือกการรักษาอะไรอ่ะ มันก็จะสำคัญมาก ลองถูกลองผิดเหมือนคนปกติอ่ะไม่ได้มันเสี่ยงเกินไปเพราะฉะนั้น การตัดสินใจของเขาที่จะรักษาตัวเองด้วยอะไรอ่ะจึงสำคัญมาก แล้วจะให้เรามาชี้มาฟันธงโดยที่เราไม่ใช่หมอบอกตรงๆว่าเราไม่กล้า เราทำได้อย่างเดียวก็คือเขาตัดสินใจมาแล้วว่าเขาจะรักษา จากผู้รู้จากคนที่มีประสบการณ์ตรงจากคนรอบข้างจากญาติพี่น้องที่เคยหายป่วยจากสมุนไพรตัวนี้ เราการันตีได้แค่ว่าสมุนไพรตัวนี้มีความปลอดภัยในระดับที่ ความปลอดภัยสูงพอพิษน้อย สามารถกินได้ แต่เราจะไม่ได้การันตีว่ากินตัวไหนแล้วมันจะหายนะคะเพราะมันต้องประกอบด้วยด้วยหลายๆอย่างค่ะ เขาก็บอกว่าเราก็ถามว่ามีประสบการณ์ใครคนรอบตัวหรือใครที่รู้จักที่เคยรักษาเหรอเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินเลยว่า หนุมานประสานกายรักษาได้ถึงระดับมะเร็งปอด เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าพ่อของเพื่อนที่อยู่ที่ไต้หวันท่านก็เป็นมะเร็งปอดเป็นเหมือนกับที่เขาเป็นรู้สึกเขาจะเป็นระยะที่หนึ่งระยะที่สองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ก็เริ่มลามไปที่กระดูกเชิงกราน ซีกหนึ่งแล้ว แล้วพ่อเขาอ่ะก็ไปได้สูตรมาจากใครก็ไม่ทราบว่าให้กินใบหนุมานประสานกาย แต่พ่อน่ะจะกินจิ้มน้ำพริก ก็คือเอาเด็ดใบสดมาแล้วก็ กินกับข้าวอ่ะพูดง่ายๆ เราก็เออถ้าเขากินแบบนั้นมันก็โอเคถ้ามีคนเคยกินเคยลองว่ามันก็ไม่เสียหลาย แต่ก็ถ้าอย่างนั้นก็กินเด็ดเป็นใบสองใบแล้วก็กิน ก่อนอาหารดูเลยปะไลมันจะได้ไม่ต้องถูกดูดซึมหายไปกับข้าวซึ่งมันจะทำให้สูญเสียสารสำคัญและการดูดซึมมันจะไม่เต็มที่เพราะสมุนไพรอ่ะมัน มันจะถูกขัดขวางถ้าถ้ากินพร้อมหรือกินหลังอาหารหรือกินตอนที่ท้องไม่ว่างอะค่ะสมุนไพรส่วนใหญ่จะเหมาะที่สุดที่จะกินตอนท้องว่างนะคะก็ยกเว้นเป็นบางตัว ก็เลยแนะนำเข้าไปแบบนั้นแล้วบอกให้เขาหาลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ เอามากินด้วยเพราะว่าตัวเนี้ยจะตอบสนองได้ดีมากกับผู้ป่วยถุงลมโป่งพอง แล้วก็ผู้ป่วยมะเร็งปอดนะคะการตอบสนองก็คือทำให้ผู้ผู้ป่วยรู้สึกดีขึ้น แข็งแรงขึ้นกินข้าวได้นอนหลับมากขึ้นนะคะไม่ได้บอกว่าหายหรือไม่หาย แต่อย่างน้อยก็ทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ก็เลยแนะนำให้ใช้คู่ไปกับตัวนั้น ก็เลยทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวเนี้ย เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเออแล้วมีประสบการณ์จากอีกท่านหนึ่งได้พูดถึงว่า ลูก ลูกเป็นลมชักลมชักเนี่ยปกติจะแนะนำให้กินต้นครอบจักรวาลทั้งห้าก็คือกินตั้งแต่รากลำต้นใบดอกผลนะคะเขาเรียกคือภาษาภาษาแพทย์แพทย์แผนโบราณเขาจะเรียกว่าทั้งห้าก็คือทั้งต้นน่ะพูดง่ายๆนะคะ แต่ลูกเขานั้นรายนั้นจะกิน รากของหนุมานประสานกายเอามาต้มกินแล้วอาการของเด็กดีขึ้น ก็ ฝากเอาไว้เพื่อให้เป็นเกร็ดความรู้ เรายังคงจะต้องค้นคว้ากันต่อไปนะคะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วก็ยังไม่มีไม่มีการระบุสรรพคุณตรงนี้แต่อย่างที่บอกแล้วว่าการใช้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ตรงของแต่ละคนนะคะแล้วก็ยาฝรั่งเนี่ยเขาก็ใช้หนูใช้กระต่ายใช้สัตว์ใช้ลิงนะคะมาลองยา ซึ่ง ไม่รู้สิ สัตว์น่ะมันก็ไม่ได้เหมือนคนไปซะทุกอย่างเนาะแล้ว อวัยวะอะไรของเขาแต่ว่า คนไทยอ่ะตั้งแต่โบราณอ่ะจะใช้ชีวิตตัวเองอ่ะหรือชีวิต ผู้ป่วยหรือ คนรอบข้างญาติพี่น้อง มาลองยาก็คือเราใช้คนจริงๆลองยา เพราะฉะนั้นการตอบสนองจะดีหรือจะเลวอ่ะมันก็เป็นผลที่ น่าจะมั่นใจกว่าการใช้หนูทดลองนะคะ และตัวนี้พิษหรือว่าข้อพึงระวังของเขาก็มีอย่างเดียวอย่างที่ว่าก็คืออาจจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นก็ก็จะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจเต้นไม่ไม่สม่ำเสมอหรือหัวใจเต้นเร็วอยู่แล้วนะคะในกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้มีปัญหาตรงเนี้ยก็สามารถลองกินได้เราเราจริงๆการแนะนำก็คือเริ่มกินจากขนาดน้อยๆในตำราทุกตำราส่วนใหญ่อะจะบอกว่าให้ต้มน้ำกินสามเหลือหนึ่ง การต้มสามเหลือหนึ่งนี่คือต้มลักษณะเป็นยา แต่ถ้าต้ม ที่เรายังไม่ทันได้ป่วยอาจจะกินเหมือนกินชาก็คือต้มแค่เดือดและกินต่างน้ำก็ได้นะคะ แต่ความที่มันหายากสำหรับคนหลายๆกลุ่มเขาก็เลยเลือกใช้วิธีเคี้ยวสดและกลืนเลยมันจะได้ไม่ต้องสูญเสียสารสำคัญไปกับความร้อนการต้มน้ำกินหมดกินไม่หมดก็คือเคี้ยวให้แหลกๆแล้วค่อยๆดูดน้ำกลืนเลยถ้าใบมันหยาบมากก็คายทิ้งแต่ของตัวเองก็ไม่คายอะค่ะ กินไปจนหมดนั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นในใครที่เป็นโรคไอหอบหืดตำราพูดไว้ถึงวัณโรคด้วยซ้ำแต่ว่าวัณโรคอะแผนปัจจุบันก็มียาที่สามารถตอบสนองได้ดีเพราะฉะนั้นก็เราคงไม่ต้องไปกินถึงระดับนั้นนะคะเอาแค่ว่าถ้ามีอาการไอหอบหืดปอดหลอดลมทุกชนิดน่ะคือเกี่ยวกับปอดหลอดลมระบบทางเดินหายใจทุกชนิด อย่าลืมนึกถึงเขานะคะหนุมานประสานกาย วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพราะก็ง่วงมากปกติจะจะนอนแต่หัวค่ำนะคะก็ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ